เราคิดว่าไม้กวาดยังไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันจะหายไปง่ายๆความแปลกแน่นอนมันได้ความสนใจมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราควรจะทำให้คนไทยเองได้รู้ว่าฝีมือคนไทยเนี่ยที่เราทำส่งออกอยู่หน้าตาเป็นแบบไหนจากที่เราทำส่งออกไปญี่ปุ่นเป็นหลักก็เลยกลายเป็นว่าเราได้เปิดตลาดให้คนไทยได้รู้ว่าเอ้ยที่เราไปเห็นที่ญี่ปุ่นจริงๆแล้วคือเราเนี่ยแหละทำเอง บ้านบูรเป็นไม้กวาดหญ้าข้าวฟ่างฝีมือคนไทยเป็นงานทำมือทั้งหมดเราอยากให้ไม้กวาดเป็นมากกว่าไม้กวาดแล้วอยู่เป็นส่วนหนึ่งของบ้านจริงๆเอาการใช้งานมาผสมกับความสวยงามเราตั้งคำถามว่าทำไมไม้กวาดถึงต้องถูกซ่อนอยู่ใช้เสร็จแล้วทำไมต้องไปแอบนอกเหนือจากคุณภาพทนทานแล้วเราอยากให้เป็นไม้กวาดที่อยู่คู่บ้านสามารถใช้ตกแต่งบ้านต่อได้โดยที่ไม่ต้องอายใครสมกับคำว่า best for use good for decor ทำไมเราต้องซ่อนมันแทนที่จะเปลี่ยนให้มาเป็นไลฟ์สไตล์ ธุรกิจไม้กวาดที่สนุกแบบนี้ <laughs> แล้วค่อนข้างที่จะมีสีสันและรสชาติแบบนี้มันยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยในอดีตเราเคยทำส่งออกแล้วในปัจจุบันเราอยากทำให้คนไทยได้รู้จักมากขึ้นปัจจุบันก็มีวางขายอยู่ประมาณ10ร้านจะมีร้านที่เป็นกลุ่มแม่บ้านญี่ปุ่นกลุ่มวัยรุ่นซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเราก็จะเจาะกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันจะมีตั้งแต่เด็กมหาวิทยาลัยเป็นต้นไปจนถึงวัยเกษียณจะมีกลุ่มที่ชอบทดลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วเป็นกลุ่มที่เขาค่อนข้างนำเทรนด์ให้ความสำคัญกับงานศิลปะงานดีไซน์เขาก็จะไม่ได้มองเราว่ามันเป็นแค่ไม้กวาดที่สำหรับใช้งานคือใช้ได้จริงแต่ว่าเขามองเป็นผลิตภัณฑ์ทางศิลปะที่มันมีความคราฟต์อยู่ด้วยอะค่ะคนกลุ่มนี้เขาสามารถเข้าถึงได้ คือเราไม่ได้เห็นว่ามันเป็น OEM จ๋าเราเห็นพัฒนาการของผลิตภัณฑ์เห็นการต่อยอดของคุณพ่อคุณแม่ในเชิงดีไซน์เรารู้ที่มาที่ไปว่าเหตุผลที่มันอยู่เบื้องหลังกว่าที่มันจะมาถึงผู้บริโภคเนี่ยคือมันผ่านกี่ชั่วโมงผ่านกี่คนไม้กวาดหนึ่งด้ามใช้คนอย่างน้อย8คนไม่รวมคนปลูกตัวของจริงๆอ่ะมีคุณค่าอยู่แล้วเพียงแต่การสร้างความรับรู้ความเข้าใจยังไงให้คนปลายทางเขาเห็นคุณค่าเดียวกับคนที่ผลิตตลาดหัตถกรรมไทยในเชิงผลิตภัณฑ์คือมีศักยภาพมากเรายังเห็นพื้นที่อีกเยอะที่สามารถจะเติบโตได้ คือเราไม่ได้อยากหยุดที่35 ปีเรารู้สึกว่ามันยังไปได้เราไม่อยากเป็นแบรนด์ที่อยู่นิ่งเราอยากที่จะมีสีสันมันไม่ใช่แค่ให้ลูกค้าแต่มันให้ตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เราเหมือนมีแรงบันดาลใจใหม่ๆอยากทำอะไรที่เราเองก็รู้สึกสนุกเราก็อยากที่จะเป็นธุรกิจที่ปรับตัวได้เราสามารถที่จะเติบโตไปกับผู้บริโภคได้